กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl stars และแน่นอนว่าเราอยู่กับบัสเตอร์ พรประทานเฮ้ย ฟ้าประทานเหี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละกูลืมไปแล้วไอ้สัตว์จำชื่อไม่ได้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะได้รับมาจากการที่เราเก็บ ไอ้ก้อนกลมๆที่มันเป็นเหมือน เทวาอะไรสักอย่างอ่ะ เก็บให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับเราจะได้ ตัวละครมานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอได้มาเนี่ยทางด้านเอฟเฟกต์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะครับปีกก็มีไว้โชว์โง่ๆ <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีไว้เท่อย่างเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เล่นเอาไปเล่น3-3ก็ไม่ถือว่าผิดหวังแต่ก็กูผิดหวังเองนั่นเองนะกูกากเอง <laughs> ก็เลยผิดหวัง <laughs> ผมก็เลยไม่เล่น3-3นะเสียเวลากูไอ้สัส บอกเลยว่า ทางด้าน เอฟเฟกต์ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ทางด้านรูปลักษณ์ก็ ผมว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ ถือว่าเอาไปเล่นแก้ขัดได้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าจะเอาเป็น skin หลักก็ยังได้นั่นเองนะครับ นี่ ส่วนทางด้านตัวอื่นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รีวิวเยอะเท่าไหร่นะนี่รีวิวไปไม่กี่ตัว ปักปักโอ้โหโคตรแรง ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะ ก็ลองไปจัดกันได้นะ